แล้ววันนี้ผมมาเข้าครัวเนาะ ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกหรอก เพราะว่าผมเข้าครัวมาแล้วนานแล้วเนาะ ก็เนี่ย คือการตอกไข่ เราเนี่ยต้องตอกไข่จากที่ต่ำๆนะฮะ ถ้าเป็นที่สูงเนี่ยมันจะตกลงมาแล้วมันจะดังจ๊อกแล้วมันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะฮะ เราก็เลยต้องเอ่อ เอาไว้ต่ำๆนะฮะ ถ้าเราจะตอกไข่เนี่ยเราต้องตอกแบบต่ำๆนั่นเองเนาะ เนี่ย ก็เพื่อความ เพื่อการทำให้มันสุกนะฮะ เราก็เอาน้ำมันราดใส่บน เอ่อตรงหน้าไข่มันหน่อยนะฮะ มันจะได้มี ความสุกความอะไรเนาะ สุกของผมไม่ใช่ความสุขที่แบบดีใจนะฮะ มันจะได้สุกบนหัว ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งหรอกฮะ แต่ว่า เอ่อ เรื่องเข้าครัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งมากฮะ แต่ว่าเรื่องเล่าเรื่องเนี่ย ก็ไม่เก่งเหมือนกัน ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเก่งเรื่องอะไร แต่ผมคิดว่าการทำไข่เจียวเนี่ย หรือว่าไข่อะไรแบบนี้ ผมน่าจะทำเป็นอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่มาก เรื่องง่ายๆก็คือผมพอทำกินได้ นะ ประมาณนั้น และนี่ฮะก็คือไข่ของผมที่ผมทำมาเอง นี่ โอ้มองไม่เห็น โอเค นี่ฮะ อ่า นี่ อันนี้ไข่ผมนะ ที่ผมชี้อยู่ อ่า นั่นแหละ โอเค ก็มีแค่นี้แหละคลิปของผมนะ บ๊ายบายฮะ